ที่บ้านก็เหมือนประสบปัญหาเรื่องธุรกิจ ก็เลยมาลงตัวที่ธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งจริงๆแล้วเราทำอาหารไม่เป็นเลย เอส เอ็ม อี บางคนเขาบอกว่าย่อมาจาก Small Medium Enterprise แต่ในมุมมองของผมมันคือ Superman can do everything ชื่อต่อครับ ธนพงษ์วงศ์ชินศรีครับ หรือว่ารู้จักในนามต่อ Penguin ครับ อายุ สามสิบหก ปี ก็จบการศึกษาสถาปัตย์ลาดกระบังครับ แล้วก็ปอโท ใบแรก Facility Management จากมหาวิทยาลัยศรีปทุม แล้วก็ใบที่ สอง Real Estate จาก University of Glasgow ยู เค ครับ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจร้าน Penguin Eat Shabu ครับ อีกอย่างหนึ่งก็มาเปิดบริษัทชื่อ Penguin X เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการให้ความรู้ทำเพจชื่อต่อ Penguin ครับ จริงๆ แล้วพื้นฐานอย่างที่บอกผมเป็นสถาปนิก พอเราเป็นสถาปนิกกลับมาจากการเรียนต่อเราก็ออกมาเปิดบริษัทออกแบบครับ เปิดไปได้สักพักหนึ่งจนอายุประมาณสัก สามสิบ ที่บ้านก็เหมือนประสบปัญหาเรื่องธุรกิจที่ทำให้ผมกับพี่ชายต้องออกมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเอง ตอนนั้นเราไปดูแล้วว่าธุรกิจสถาปัตย์ของเราเนี่ยมันมันไม่รู้มันจะเลี้ยงดูที่บ้านได้อย่างที่เขาต้องการหรือเปล่า เราก็เลยอยากจะหาอาชีพเสริม ก็เลยมาลงตัวที่ธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งจริงๆแล้วเราทำอาหารไม่เป็นเลย ไม่มีความรู้เรื่องร้านอาหารมาก่อน แต่ว่าเราก็ใช้วิธีเวลาศึกษาครับ จนหลังจากตัดสินใจว่าจะทำร้าน สอง เดือน แล้วก็ตัดสินใจเปิดร้านเลย ก็เป็นร้าน Penguin Eat Shabu นี่แหละ เมื่อกี้ที่บอกคือเราใช้เวลาทำร้านแค่ สอง เดือนจากตอนที่คิดร้านเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าเราอยู่ดีๆ แล้วเราเปิดร้านเลย เริ่มต้นธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเราวิเคราะห์เยอะมาก เราวิเคราะห์ตั้งแต่ location ทำไมต้องเป็น location นี้ ไอการวิเคราะห์ location เราดูถึงขนาดที่ว่าคนออกจากตึกเลี้ยวซ้ายกี่คนเลี้ยวขวากี่คน คนเดินทางยังไง ในเรื่องของ Market Analysis เราก็ดูถึงขนาดที่ว่าตลาดไหนมันมีช่องว่างทางการตลาดอยู่ที่เราเจาะตลาดชาบู brand positioning ที่เรามาจับออนไลน์เพราะว่าสมัยนั้นร้านชาบูก็ไม่มีใครเจาะออนไลน์เลย พวกนี้มันเป็นการวางแผนที่ทำให้เราค่อยๆ วางแผนไปเรื่อยๆ รวมไปถึงการวาง financial model ที่เราทำ feasibility study เพื่อทำให้เรารู้ว่าเราต้องลงทุนกี่บาท คืนทุนกี่บาทในระยะเวลาเท่าไหร่ เรากินไม่ต่ำกว่าโอ้สามสิบชาบูอ่ะยี่สิบปิ้งย่างอ่ะ เรากินจนเดือนเดียวเราอ้วนมาสิบโล เพราะเราทำอาหารไม่เป็น ฉะนั้นการทำอาหารไม่เป็นอย่างน้อย เราต้องกินเป็น เราต้องรู้ว่าลิ้นลูกค้าจริง ๆ แล้ว ลิ้นเขาเขาต้องการรสชาติแบบไหน แล้วเราถึงไปคุยกับเชฟได้ว่าเราควรจะปรับรสชาติให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าของเรา พอเรามาทำธุรกิจที่เป็นค้าปลีกแบบอย่างเงี้ยบริการแบบนี้เราไม่ได้มีความรู้มาก่อน เราเคยแต่ออกแบบขายของเป็นกระดาษ เดี๋ยวนี้เราขายของเป็นอาหาร กระดาษไม่มีหมดอายุ อาหารมีหมดอายุ ลูกค้ามีรอ มามาทานชาบูเราช่วงแรก ได้อาหารจานแรกแบบผ่านไป สี่สิบ นาทีแบบเนี้ย พนักงานอยู่ดีๆ วันรุ่งขึ้น strike หายไป ห้า คน เราโดนหมดทุกอย่างเลย แต่ปัญหาสำคัญที่สุดนะคือปัญหาเรื่องระบบ ช่วงแรกที่เราเปิดร้านเราไม่มีระบบ เราเอาตัวเองไปเป็นผู้เล่น เราเลยลืมภาพการมองภาพใหญ่ แต่พอเราไปเรื่อยๆ เรารู้สึกเลยว่า ถ้ามีหนึ่งสาขาเราไม่มีปัญหาหรอก แต่ณวันที่เราต้องการมี สอง สาม สาขา สี่ สาขา เราไม่สามารถเอาตัวเองไปเป็นผู้เล่นในทุกทีมได้ เราก็เลยเริ่มถอยออกมาพอเริ่มถอยออกมาเราเลยเห็นแล้วว่าถ้าระบบเราไม่ดีพอ ธุรกิจเราจะพัง Key Success ของธุรกิจร้านอาหารจริงๆแล้วคือระบบ เราก็เลยเริ่มวางระบบตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ด้วยความที่เราเป็นธุรกิจร้านอาหารประเภทชาบูอะอาหารมันเป็นอาหารที่ใครก็ตามที่มีเงินวันรุ่งขึ้นคุณเปิดร้านชาบูได้เลย ฉะนั้นความแตกต่างในเรื่อง product มันอาจจะทำได้แต่อาจจะทำได้ไม่เยอะมาก แต่เราก็ต้องทำนะเพนกวินเราก็มี product ที่ค่อนข้างเรียกว่าเป็น product ที่แตกต่างจากตลาด ไม่ว่าจะเป็นซูชิที่เราคิดค้นรูปแบบซูชิขึ้นมาเอง มันทำให้เขาเห็นซูชิรู้เลยว่าคือเพนกวิน อาหารทุกอย่างของเราถ่ายรูปสวยหมด แต่สิ่งที่เราแตกต่างจริงๆคือ branding กับการตลาดออนไลน์ของเรา ที่เราบอกตัวเองชัดเจนตั้งแต่วันแรกว่าเราเป็นชาบูสำหรับออนไลน์ ฉะนั้นการสื่อสารทุกอย่างเราจะค่อนข้างเข้าใจคนในออนไลน์ว่าเขาต้องการอาหารแบบไหน เขาต้องการสื่อสารแบบไหน เขาไม่ได้ต้องการแค่ product ที่ดี เขาต้องการประสบการณ์โดยรวมที่ดี แล้วประสบการณ์นั้นต้องสามารถถ่ายทอดออกมาเป็นรูปใน ไอ จี รูปใน Facebook ให้เขาได้ แล้วพออาหารเราดีบริการเราดี มันก็จะทำให้เราเปลี่ยนจากลูกค้าที่เป็น one time customer เป็น repeat customer ได้ เฟสแรกเราก็คือเอาเนื้อที่เรามี เอามันกุ้ง เอากุ้งที่เรามีอ่ะมาทำเป็นข้าวหน้าลาวามันกุ้ง มาทำเป็นข้าวกะเพราวากิว ซึ่งมันไม่เหมือนคนอื่นที่มีในตลาด พี่ชายผมเขาก็เลยคิดเป็นแคมเปญเหมือน mystery box เหมือนกล่องสุ่มอ่ะ แต่เราเป็นถุงสุ่ม คือจ่ายตังค์มาแล้วให้เรานะ ไม่รู้เลยว่าคุณจะได้อะไร ก็ได้รับผลตอบรับที่ดี เราอยากขายชาบูซึ่งเป็นจุดแข็งเรา แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือใครมันจะสั่งชาบูไปกินวะ ซื้อมาก็ไม่มีหม้อให้กิน นึกออกใช่ไหม มันก็ลำบาก ก็เลยเริ่มเป็นแคมเปญของชาบูแถมหม้อ ลูกค้าทุกคนก็จะถามว่าเหลือกำไรจริงๆหรอ เมื่อไหร่ลูกค้าคิดแบบนี้เรารู้แล้วว่าเรา win จริงๆแล้วเราเหลือกำไร มันก็เลยทำให้เราก็กลายเป็น first mover ในตลาดที่จุดกระแสชาบูแถมหม้อขึ้นมา คือพอช่วงโควิดที่ผ่านมามันสอนอะไรเราหลายอย่างเนาะ อย่างแรกเรารู้เลยว่ามันไม่มีธุรกิจไหนที่มันแน่นอน อย่างที่สองก็คือ เราไม่ควรฝากไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวอีกต่อไปแล้ว การที่เรามีช่องทางการขายหน้าร้านอย่างเดียวมันคงไม่ทำให้เราอยู่รอดในระยะยาว หรือการที่ไปฝากชีวิตไปกับ Delivery App อย่างเดียว มันก็ทำให้เราอยู่รอดได้แต่อยู่รอดแบบตัวลีบๆหน่อย เราก็เลยต้องสร้างช่องทางเราขึ้นมาเอง ฝันของเราคือเราอยู่กรุงเทพ คนเชียงใหม่ คนภูเก็ตอยากกินเพนกวินสั่งตอนนี้ภายในวันนั้นต้องได้ ก็ถ้าอยากกินเพนกวินก็เข้าไปที่ Facebook Penguin Eat Shabu ในกรุงเทพก็มีอยู่ แปด สาขา แต่ว่าถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องการทำธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจที่เป็น retail ก็เข้าไปเรียนรู้ได้ที่เพจต่อเพนกวินผู้ชายขายบริการ รวมไปถึง YouTube ต่อเพนกวินที่เราเริ่มมาทำวิดีโอมากขึ้น เอส เอ็ม อี บางคนเขาบอกว่าย่อมาจาก Small Medium Enterprise แต่ในมุมมองของผมมันคือ Superman can do everything อ่ะมันจะต้องเป็นคนที่สามารถทำได้ทุกอย่าง คนทั่วไปเวลาทำธุรกิจก็จะคิดว่า Product ดียังไงก็ขายได้ แต่ที่ความเป็นจริง P Product มันคือแค่ P เดียว มันยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องที่คุณต้องรู้ ฉะนั้นการเป็นเจ้าของที่ดี คุณต้องรู้ลึกในเรื่อง Product แล้วรู้กว้างในเรื่องของบริหารจัดการ ซึ่งคุณจะไม่รู้เลยถ้าคุณไม่เคยไปเป็นลูกน้องที่ดีมาก่อน เราต้องทำธุรกิจโดยตัดสินใจผ่านข้อมูลไม่ใช่ความรู้สึก แค่คุณเอาตัวเองถอดหมวกจากการเป็นเจ้าของธุรกิจใส่หมวกของการเป็นลูกค้ามองกลับไปในธุรกิจคุณ หาจุดแข็งให้เจอ หาจุดอ่อนให้เจอ หาเหตุผลให้ได้ว่าทำไมเราจะต้องซื้อ Product นี้แทนที่จะไปซื้อ Product อื่น ถ้าคุณตอบได้ทั้งหมดคุณจะรู้วิธีการแก้ไขมัน แล้วมันจะทำให้คุณจะสามารถทำ Product ออกมาให้ดีและตอบโจทย์กับตลาดได้